สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังรับฟังพอดแคสต์จากช่อง Infinity Anime เนื้อหาที่ผมจะพูดในวันนี้ คือเนื้อหาเกี่ยวกับนิยายสไลม์เล่มที่ 18 ซึ่งผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า เนื้อหาที่ผมจะนำเสนออาจจะไม่ถูกต้อง 100% เพราะฉะนั้นโปรดรับฟังอย่างมีวิจารณญาณ Hello everyone, you are listening to the podcast from Infinity Anime Channel. What I'm going to talk about today, this is content of the 18 volume of the Slime novel, which I have to tell you first that the content that I will present may not be 100% accurate. So please listen carefully.
待ちに待ってた夏祭り、揺れる提灯薄明かり、今宵だけのブレイクをさあ
一気に行くべ。はい。
宴の始まりだ。
บทที่ 3 ย้อนเวลากลับไปคาการิที่ถูกเฟดเวย์พาตัวออกมาจากสนามรบ หลังจากที่คนโดได้ตายไปแล้ว ซึ่งก็ทำให้คาการิหลุดออกจากการควบคุมได้ในที่สุด คาการิสับสนว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็ได้เจอหน้าคนที่คุ้นเคย ดีโน่ดูเหมือนจะตื่นแล้วนี่ คาซาลีม แปลว่าคนโดตายแล้วสินะ คาการิแปลกใจมากที่ดีโน่รู้ว่าตัวเองเคยเป็นคาซาลีมมาก่อน เพราะตอนนี้อยู่ในรูปลักษณ์ของผู้หญิง ก่อนจะคิดว่ายูกิคงจะเป็นคนบอกความจริงทั้งหมด ตอนนี้ยูกินั่งด้วยกันที่โต๊ะแต่นิ่ง ไม่แสดงอารมณ์อะไรเลย เพราะยูกิเองก็ถูกควบคุมอยู่ ไม่แปลกถ้าจะบอกเรื่องราวที่รู้ทุกอย่าง นอกจากนั้นก็ยังมีฟุตแมนกับเทียอยู่ด้วย คาการิประเมินสถานการณ์ และรู้ดีว่าดีโน่เป็นตัวอันตรายอ่านไม่ออก ตอนนี้คาการิเสียความสามารถด้านการต่อสู้ไปแล้ว เลยต้องพยายามเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง แล้วก็ถามว่าอยู่ที่ไหนกันแน่ ดีโน่ก็อธิบายว่าคงสังเกตสินะ ว่าอยู่ที่ต่างโลก ที่นี่เป็นสถานที่พิเศษ สถานที่แห่งจุดเริ่มต้น สถานที่ที่ตัดขาดจากทุกอย่าง ที่เรียกว่าพระราชวังดาราสวรรค์ ได้ยินแบบนั้นคาการีก็ตกใจ เพราะหมายความว่าที่นี่คือบ้านเกิดของมังกรราชันดารา เวลดานาวาเลยสงสัยว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ดีโน่จึงอธิบายว่าการจะมาที่นี่ได้จะต้องมีกุญแจ และต้องใช้กุญแจนี้ผ่านประตูเข้ามาอีกที ระหว่างนี้คาการีก็พยายามจะรวบรวมข้อมูลต่างๆไปด้วย แต่ก็มั่นใจว่าใช้เวทมนต์อะไรไม่ได้เลย พยายามจะหนีไปด้วยประตูมิติ แต่ก็ไม่เกิดผล สถานที่ที่ถูกเรียกว่าพระราชวังดาราสวรรค์เป็นโลกแบนราบที่มีความหนาของแผ่นดินครึ่งหนึ่งท้องฟ้าครึ่งหนึ่งเทียบกับโลกมีพื้นที่น้อยกว่า100ตารางกิโลเมตร มีภูมิอากาศอบอุ่น ทั้งยังมีปราสาทปูนขาวที่งดงาม ดอกไม้ไม่เหี่ยวเฉา ผลไม้ไม่เน่าเสีย น้ำสะอาด พื้นดินชุ่มชื้น จึงมีทุ่งดอกไม้บานสะพรั่งอยู่เสมอ ราวกับว่าเวลาบนโลกนี้หยุดนิ่ง พอคาการินั่งอยู่ที่ศาลากลางสวนดอกไม้ มองเห็นปราสาทได้ทั้งหลัง และอีกด้านหนึ่งคือประตูใหญ่ที่ขอบโลก ไม่มีสัญญาณว่าจะมีคนออกมาจากปราสาท การจะหลบหนีออกจากที่นี่ คงเป็นไปไม่ได้แน่นอน คาการิพยายามคิดอย่างใจเย็นเพื่อรวบรวมข้อมูล แต่แล้วก็มีคนเดินออกมาจากปราสาท คนคนนั้นเป็นชายที่มีกล้ามเนื้อ และใบหน้าห้าวหาญเข้ามาถามดีโน่ว่าทำไมคนพวกนี้ถึงคุยกับดีโน่แบบไม่เจียมตัว มองคาการิกับยูกิด้วยสายตาดูแคลน ซึ่งตอนนั้นดีโน่ก็พูดออกไปว่าโนมหรือเปล่านะ นี่แปลว่าจุติสำเร็จแล้วสินะ ดีโน่ถามชายคนนั้นเลยตอบว่าใช่แล้ว ด้วยการใช้ร่างกายของคนที่ชื่อเวก้า เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ดีมาก ช่วยกระตุ้นพลังได้ด้วย คนอื่นๆ และดาลิสคงจะจุติได้อย่างปลอดภัย พอคาการีได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ เพราะรู้จักเวก้าดี เวก้าคือหนึ่งในหัวหน้ากลุ่มเคลเบลอสที่มียูกิเป็นหัวหน้า สมาชิกในกลุ่มหลักๆ ก็คือยูกิ ประธาน เวก้า แห่งพลัง มีชา แห่งผู้หญิง ดัมราด้า แห่งเงินตรา เวก้าเป็นผลงานวิจัยของตระกูลลอตโซ เป็นทั้งสัตว์ประหลาดและมนุษย์ สามารถฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้อย่างที่ต้องการ หรือจะพูดอีกอย่าง สามารถงอกแขนออกมาได้ใหม่ ต่อให้ถูกตัดไปแล้ว และจริงๆ แล้ว การทดลองยังบอกอีกว่าสามารถคืนชีพได้ ตราบใดที่ยังมีศีรษะอยู่ เฟดเวย์คงใช้คุณสมบัตินี้สร้างร่างขึ้นมาเพื่อจุติ เฟดเวย์พาเวก้าคนอื่นๆมาที่นี่ แล้วสั่งให้โนมจุติในร่างที่ใช้เซลล์ของเวก้าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ถ้าได้ผลก็จะให้คนอื่นๆจุติตามมา โนมเป็นทูตสวรรค์เฝ้าบัลลังก์เป็นลูกน้องระดับสูงของซาลาริโอ ในสายตาของโนม คาการิเป็นแค่ฝุ่นผงเท่านั้น เลยไม่ชอบใจที่พูดจาตีเสมอกับดีโน่ที่เป็นถึง7เทวทูต ดีโน่พยายามจะห้ามแล้วบอกว่าคาซาริมเป็นจอมมารเหมือนกันมาก่อน แต่คาการิก็ขอให้เรียกเธอว่าคาการิแทนจะดีกว่า โนมไม่ฟังดีโน่ไม่พอใจที่คาการิทำตัวเหมือนเสมอดีโน่ทำท่าจะเข้าไปทำร้ายคาการิทันที ดีโน่ไม่ได้ขยับเพราะไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น เพราะคนที่เข้ามาขวางเอาไว้ก็คือฟุตแมน ทั้งสองเริ่มสู้กันทันที ค่า EP ของโนมมีราว1ล้าน แล้วก็ยังสามารถรวบรวมแก่นเวทมาเพิ่มในร่างกายได้ด้วย ค่า EP ของฟุตแมนมี 1.3 ล้าน ถึงจะไม่ฉลาดเท่าเคลแมน แต่ก็มีพลังและต่อสู้ได้ดี กลายเป็นว่าโนมสู้ฟุตแมนไม่ได้เลย โดนเล่นงานสยับจนโนมตกใจว่าตัวเองเป็นถึงแฟนทอม กลับด้อยกว่ามนุษย์ที่ไหนก็ไม่รู้ เลยถามว่าเป็นใครมาจากไหนกันแน่ ฟุตแมนเลยแนะนำตัวเองว่า เขาคือสมาพันธ์ตัวตลกสายกลาง ฟุตแมน แองกลีปีเอโรขอให้จำเอาไว้ให้ดี เทียเองก็แนะนำตัวเช่นกัน ว่าคือเทียดอบถึงจะไม่มีพลังเท่าฟุตแมน แต่เทียเองก็แข็งแกร่งมาก ค่า EP ของเทียเกือบ 1 ล้าน และมี unique skill ที่เป็นไพ่ตาย เพราะมีเซลล์ของเวก้า นมเลยมีร่างกายที่ไม่มีวันตาย แต่ยังไงก็เอาชนะฟุตแมนไม่ได้เลย คาการิเห็นท่าทีไม่ดีเลยห้ามฟุตแมนเอาไว้ เพราะสู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ ยังไงก็หนีออกจากที่นี่ไม่ได้อยู่แล้ว พอเห็นคาการิสั่งฟุตแมนได้ โนมก็หัวเราะ ตั้งใจจะควบคุมคาการิแทน แต่โนมก็ต้องชะงักไป ตกใจกลัวเมื่อมีตัวตนที่ยิ่งใหญ่ ล้นเหลือปรากฏตัวขึ้น ดูไม่ได้เลยโนม เป็นความผิดที่ข้ามอบชื่อให้เจ้า ก่อนจะมีใครได้รู้ตัว ก็มีร่างของ3บุคคลปรากฏตัวขึ้น หนึ่งในนั้นคือซาลาริโอ จอมพลของ3นายพลนั่นเอง อีก2คนที่ตามมาด้วยกันคือปิโก้กับกราเซีย ปิโก้กับกราเซียเข้าไปทักทายดีโน่ทันที ขณะที่โนมพยายามจะอธิบายบางอย่างกับซาลาริโอ แต่ซาลาริโอไม่ฟังตั้งใจจะลงโทษโนมด้วยการลบตัวตนได้ยินแบบนั้นคาการิก็ช็อกมากเพราะหมายถึงลบหายไปจริงๆซาลาริโอไม่ฟังคำอ้อนวอนของโนมแล้วก็ใช้ Heavenly Punishment Rolling Thunder Jupiter มีสายฟ้าแล่นวาบออกมาจากปลายนิ้วก่อนที่จะเผาไหม้โนมถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่มีบาดแผลใดๆแต่จิตใจถูกเขียนทับใหม่จนกลายเป็นตัวตนใหม่ขึ้นมาทันทีคาการิได้แต่ช็อกกับพลังที่ไร้เหตุผลนั่นซาลาริโอไม่ได้เอาจริงเลยตอนที่บุกเขาวงกตคาการิหวั่นใจแล้วถามว่าตัวเองจะเป็นยังไงแต่ซาลาริโอก็ตอบว่าไม่มีอะไรแค่จะลงโทษโนมที่ก่อความวุ่นวายเท่านั้นได้ยินแบบนั้นคาการิก็แปลกใจเพราะนึกว่าจะไม่รอดแล้วคาการิพิจารณาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรอบคอบก่อนจะคุยกับซาลาริโอเพื่อหาทางรอดให้ตัวเองการใช้ undead เพื่อจุติเป็นผลดีกว่าใช้เซลล์ของเวก้าเพราะเวก้าหิวโหยคลอดเวลาเพราะมาจากพลังของเวก้าเองทำให้เทวทูตที่มีอัตราน้อยถูกอิทธิพลของเวก้าแทรกแซงจนมีพฤติกรรมแบบที่โนมเป็นอยู่ได้ยินแบบนั้นซาลาริโอก็เลยบอกว่าถ้าใช้เซลล์ของเวก้าคงไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้วก็บอกให้คาการิตามมาคาการิเรียกให้คนอื่นๆตามมาด้วยเหลือแค่ดีโน่ปิโก้และกาเซียที่ยังคุยเล่นเรื่อยเปื่อยอยู่ที่เดิมข้างในปราสาทดูหรูหรากว้างขวางมากพอเผลอพูดชมออกมาซาลาริโอก็พูดอย่างภูมิใจว่าแน่นอนปราสาทแห่งนี้เป็นที่พักอาศัยของเวลดานาวาแล้วทุกคนก็มาถึงจุดหมายเป็นห้องที่มีบ่อเพาะเลี้ยงขนาดใหญ่อยู่2บ่อสิ่งที่ลอยอยู่บ่อเป็นร่างของมนุษย์เมื่อเข้าไปใกล้จึงรู้ว่านั่นคือเวก้าลูกน้องของซาลาริโอดาลิสเข้ามาทักทายในตอนนั้นซาลาริโอก็บอกให้ล้มเลิกแผนนี้ซะเพราะเทวทูตที่มีอัตราน้อยเลยถูกอิทธิพลของเวก้าครอบงำได้จริงๆแล้วเฟดเวย์มีแผนจะให้มิคาเอลใช้อาร์มาเกดดอนแต่ไม่อัญเชิญทูตสวรรค์มาเป็นจำนวนมากเหมือนเมื่อก่อนอีกแต่จะพิจารณาสร้างเสาหลักของเซราฟิมแทนนั่นเป็นเหตุผลที่สร้าง undead ขึ้นมาแล้วตอนนั้นเองบ่อเพาะเลี้ยงก็แตกถูกทำลายลงเวก้าตื่นขึ้นมาแล้วโวยวายว่าจะไม่ให้อภัยคนที่ตัดแขนตัวเองเด็ดขาดก่อนจะมีใครหยุดได้เวก้าก็คว้าโนมไว้ก่อนจะหลอมละลายโนมจากนั้นก็ดูดซึมเข้ามาในร่างกายจนมีพลังเพิ่มขึ้นเวก้าหัวเราะพยายามหาเหยื่อคนต่อไปแต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อปะทะสายตากับซาลาริโอได้ยินเรื่องเจ้ามาเยอะจะเข้าร่วมกับเราหรือจะสู้กันที่นี่ดีล่ะซาลาริโอเอ่ยถามเวก้าก็รีบบอกขอโทษที่ได้ใจไปหน่อยแล้วขอติดตามไปด้วยจึงจะต้องเสียโนมไปแต่ก็ได้เวก้ามาซาลาริโอเลยยอมรับเวก้ามาเป็นพวกคาการิที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็ทวีความไม่สบายใจเดาใจซาลาริโอไม่ออกเลยขนาดเวก้ายังไม่เป็นอันตรายต่อซาลาริโอเลยแม้แต่น้อยแปลว่าพลังของซาลาริโอต้องมีมากกว่านั้นแน่นอนแล้วเวก้าก็หันมาคุยกับคาการิที่เพิ่งจะเห็นว่านั้นใช่คาการิหรือเปล่าแล้วก็ยูกิด้วยยังไงเราก็เพื่อนกันมาร่วมมือกันไหมตอนนี้คาการิเอาชนะเวก้าไม่ได้ต่อให้ฟุตแมนกับเทียทาสู้ก็มีโอกาสแค่ 50-50 เท่านั้นเลยตัดสินใจว่าจะออตามน้ำไปก่อนคาการิเลยตั้งใจว่าจะทำให้ซาลาริโอคิดว่าตัวเองมีประโยชน์เพราะยังไงก็ออกไปจากที่นี่ด้วยตัวเองไม่ได้แน่นอนแล้วตอนนั้นมิคาเอลกับเฟดเวย์ก็กลับมาใจกลางปราสาทมีหอประชุมอยู่ไม่มีใครอยู่บัลลังก์มันว่างเปล่ามานานมากแล้วมีเก้าอี้ถูกจัดเรียงไว้และทุกคนก็ประจำที่มิคาเอลอยู่บนเก้าอี้ที่ใกล้กับบัลลังก์มากที่สุดข้างๆนั้นคือเฟดเวย์ที่ใช้สายตามองไปทุกคนมีซาลาริโอกลุ่มของคาการิ ดีโน่กับพวก undead elf ที่เกิดมาจากพิธีก่อนหน้าที่ถูกพาตัวมาโอเบร่าและคนสนิทก็ถูกอัญเชิญมาด้วยเซรานุสราชาอินเซกเตอร์ที่มาพร้อมกับ12นายพลแมลงอสูรแต่จริงๆแล้วที่อยู่ตรงนี้มีแค่8นายพลเท่านั้นและเซนผู้พิทักษ์ทิศประจิมถูกชิออนกับลันก้าฆ่าตายมีนาซาที่ถูกเซรานุสส่งไปช่วยจักรวรรดิก็ถูกชิออนฆ่าอีก2คนหลบหนีไปเมื่อตอนที่ยังเป็นตัวอ่อนหนึ่งในนั้นเป็นผู้สืบเชื้อสายโดยตรงของเซรานุสด้วยซึ่งเซรานุสก็ยังออกคำสั่งให้ตามหาแต่ก็ยังไม่เจอตัวซึ่งในบรรดา12นายพลแมลงอสูรก็จะมีเซสผู้สืบเชื้อสายโดยตรงของเซรานุสแข็งแกร่งผิดกับคนอื่นๆเป็นคู่แข่งของซาลาริโอแบโถบคล้ายผึ้งและตั๊กแตนมูจิกะคล้ายตะขาบทิสอนคล้ายตั๊กแตนตำข้าวโทรันคล้ายแมงปออาบาสคล้ายแมงมุมซาลิวคล้ายแมงป่องมีพิษพีโรดคล้ายแมลงปอเข็มทั้ง8คนโดดเด่นมีเอกลักษณ์ยืนนิ่งเงียบไม่ได้นั่งที่เก้าอี้เหมือนคนอื่นๆแม้ว่าในหอประชุมจะกว้างขวางมากแต่บรรยากาศกดดันทำให้ดูเล็กไปทันทีคาการิหวั่นใจมากแต่ก็ตัดสินใจจะปล่อยให้มันเป็นไปเมื่อทุกคนรวมตัวกันแล้วมิคาเอลก็เริ่มต้นการประชุมเข้าใกล้การคืนชีพให้เวดานาวาแล้วรวมถึงขับไล่เวลกินได้แล้วด้วยตอนนี้แผนก็คือซาริโอขัดจังหวะขึ้นมาซะก่อนบอกว่าเวลกินยังไม่ตายคอนูก็ตายไปแล้วไม่ใช่แค่มิคาเอลที่ตกใจแต่เซรานุสก็ชะงักไปเฟดเวย์ไม่พอใจสุดๆจอมมารริมูรุกลายเป็นตัวปัญหาใหม่ไปซะได้มี Dragon Factor อยู่ที่โลกจำนวน3 factor ได้ของเวลกินมาแล้วและต้องการอีก2ถ้าสิ่งที่ซาลาริโอพูดมาเป็นความจริงก็แปลว่าต้องเปลี่ยนแผนสิ่งแรกคือต้องรวบรวม Dragon Factor เพื่อคืนชีพเวดานาวาแต่โชคดีที่ได้ Dragon Factor ของเวลกินมาก่อนแล้วตอนนั้นเฟดเวย์เข้าใจว่าเวลกินใกล้จะตายแถมยังเสีย Dragon Factor ไปเลยผลักเวลกินไปมิติอื่นแล้วนอกจากนั้นมิคาเอลก็ชิงรากูเอลมาแล้วด้วยแต่กลายเป็นว่าเวลกินรอดมาได้ซะอย่างนั้นคราวนี้เลยตั้งใจว่าจะไม่ทำให้เวลกินหายไปแต่จะให้มาเข้าร่วมด้วยกันจะดีกว่าเป็นศัตรูด้วยแถมยังสามารถช่วยเหลือในการจับเวลดาร่าอีกด้วยถ้าได้เวลซาร์มาเป็นพวกแล้วจะทำอะไรต่อไปเฟดเวย์ตั้งใจจะไปเผชิญหน้ากับเวลกินก่อนคิดว่าตัวเองกับมิคาเอลคงรับมือไหวแต่ก็ต้องระมัดระวังให้มากนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องเปลี่ยนแผนจากเดิมไว้เฟดเวย์บอกว่าครั้งนี้จะต้องจับตัวเวลซาร์มาก่อนจะไม่ผลักไปที่มิติอื่นอีกแต่จะให้มาเป็นพวกเดียวกันมิคาเอลก็บอกว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วพิธีคืนชีพจะทำได้ก็ต่อเมื่อจับมังกรทั้ง3มาได้แล้วนอกจากนั้นเวลซาร์มีราชาแห่งขันติกราบิเอลนั่นแปลว่าวงจรควบคุมยังทำงานอยู่จึงไว้ใจได้และตอนนี้ควรให้เทวทูตบรรจุติก่อนซาลาริโอบอกว่าการใช้เซลล์ของเวก้าไม่ได้ผลควรจะให้จุติอย่างร่าง undead elf จะปลอดภัยกว่าคนที่จุติในร่าง undead ก็มีซาลาริโอกับลูกน้องอีก5คนโอเบร่ากับคนสนิทโอมาคนที่ทำพิธีคือคาการิแล้วเฟดเวย์ก็ถามคาการิว่าจะทำยังไงต่อไป คาการิเลยถามว่าจะปล่อยตัวเองกับลูกน้องไปได้ไหม เฟดเวย์จึงตอบไปว่าถ้าทำพิธีเสร็จแล้วจะปล่อยให้กลับโลก แต่จะปล่อยยูกิไปไม่ได้ เพราะยูกิมี ultimate skill ราชันแห่งโลภะแมมมอนที่เป็นประโยชน์กับตัวเองอยู่ คาการิพยายามคิดเอาตัวรอดในสถานการณ์นี้ เลยขอร่าง undead พอร่างโฮมุนครูสบอบบาง จะได้มีพลัง จากนั้นก็จะขอเป็นพวกเดียวกันด้วย ดีโนตกตะลึงที่ได้ยินแบบนั้น แต่ก็ไม่พูดอะไร การทำให้ undead elf มีอัตตานั้น เทียบเท่ากับการลืมตาตื่น อัตตาที่เกิดใหม่จะเกิดขึ้นทั้งสอง undead กับคนที่จะมาจุติ ผสมผสานกัน แม้แต่คาการิเองก็ไม่แน่ใจว่าอัตตาของตัวเองจะเอาชนะได้หรือเปล่า หลังจากปลุกอัตตาในร่าง undead ทั้ง 8 แล้ว คาการิก็เริ่มทำพิธีให้ตัวเอง จากนั้นพิธีกรรมก็สิ้นสุด ทั้ง 8 คนลืมตาตื่นแล้ว ยังเหลืออีกคนที่ยังหลับลึก คาการิฝันเป็นเรื่องราวเมื่อนานแสนนานมาแล้ว เป็นตอนที่ยังเป็นเด็กผู้หญิงอยู่ ซึ่งมีสถานะเป็นเจ้าหญิงพ่อของคาการิเป็นกษัตริย์ และเป็นคนที่อ่อนโยนมาก แต่วันหนึ่ง กษัตริย์ก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนชื่อตัวเองใหม่ว่าจาฮิว ผู้ใช้เวทผู้ยิ่งใหญ่ ความทรงจำหลังจากนั้นไม่ค่อยชัดเจน แต่จาฮิวเป็นเผด็จการ เอาเปรียบผู้คนของตัวเองทำการทดลองที่เป็นฝันร้ายทุกอย่าง คาการิเองก็เป็นเหยื่อ เธอถูกฆ่าตาย และฟื้นคืนชีพใหม่ในฐานะ undead elf มีรูปลักษณ์ที่น่าเกลียด และมีชื่อว่าคาซาลีม รูปลักษณ์ที่งดงามหายไป มีร่างต้องสาปที่เน่าเปื่อยไปถึงกระดูก แต่มันแห้งมากจนไม่มีกลิ่น อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ และมีไม่กี่คนที่รู้ความจริง คาการิไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงได้ทำกับตัวเองแบบนี้ จาฮิวก็บอกว่า เพราะมันสนุกไงล่ะ มีความสุขเถอะ คนนับหมื่นตายเพื่อพาเจ้ากลับมา ลูกสาวไม่มีความสามารถพอสำหรับข้า หลังจากนี้เจ้าจะเป็นผู้ชาย เข้าใจใช่ไหม คาการิไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แถมจาฮิวได้รับผลจากโทสะของมิลิม โซมะ เมืองหลวงแห่งเวทมนต์ล่มสลายในข้ามคืน ไม่รู้ว่าจาฮิวเป็นตายร้ายดียังไงหลังจากนั้น แต่คาการิก็คิดว่าจาฮิวคงตายไปแล้ว เลยคิดถึงคนสำคัญต่อตัวเองมากกว่าคนที่ตายไปแล้ว คาการิหรือคาซาลีมในตอนนั้น จึงทดลองคาถาต้องห้ามเบิร์ดเดย์ เทีย ฟุตแมน และเคลแมน ถือกำเนิดขึ้นมาจากพิธีนั้น คาซาลีมอยากจะสร้างเมืองขึ้นมาอีกครั้ง เป็นบ้านเมืองที่ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุข เพราะเคออสดากอนโจมตีทำให้คาซาลีมกลายเป็น Dark Elf เพราะคำสาปเลยต้องทิ้งบ้านเกิด ก่อนจะได้พบกับผู้กล้าซาลิออนกิมวัลเป็นผู้ที่ขับไล่เคออสดากอนออกไปได้ แต่โชคร้ายที่เขากำลังจะตาย คาซาลีมเลยมีข้อเสนอให้บอกว่ามีทางรอด แต่อาจจะสูญเสียความทรงจำและจะน่าเกลียดน่ากลัว แล้วก็ถอดหน้ากากให้ดูตัวเอง หลังจากนั้นจอมมารคาซาลีม เคิร์สลอดกับลาพลัสวันเดอร์ปีโอเร่ก็ถือกำเนิด คาซาลีมแนะนำคาริออนกับเฟขึ้นเป็นจอมมาร คนต่อไปก็คือเลออน แต่คาซาลีมกลับอิจฉามาก เพราะเลออนมีรูปลักษณ์งามจนผิดกับตัวเองอย่างสิ้นเชิง จากนั้นก็พ่ายแพ้เลออน จนเกือบสูญสลายไป จนกระทั่งได้เจอกับยูกิคังุราสกะ และถูกช่วยเหลือเอาไว้ จากนั้นก็เป็นการถือกำเนิดของสลามที่น่าพิศวง จอมมารริมรุ แต่เหนืออื่นใด ยูกิได้มอบร่างเดิมของคาการิให้ เป็นร่างเดิมจริงๆของคาการิตอนเป็นเจ้าหญิง คาการิดีใจมาก แต่ก็พยายามจะเก็บอาการเอาไว้ แต่ลาพลัสรู้ทันก็เลยพยายามล้อเลียนตลอดเวลา คาการิขอบคุณยูกิจากก้นบึ้งหัวใจ คาการิมีร่างกายแล้ว ได้กินอาหารและของหวานแสนอร่อย มีความสุขกับพวกพ้อง แต่ก็ได้ไม่นาน เคลแมนตาย แต่ถึงยังไงทุกคนก็ยังดำเนินแผนต่อไป ครองโลกให้ได้ และมีชีวิตอย่างสุขสบาย เพราะอย่างนั้นคาการิจึงตั้งใจจะทำทุกอย่างที่จำเป็น แล้วคาการิก็ลืมตาตื่น พอได้ร่างใหม่ก็แข็งแรงกว่าเดิมมาก ทั้งแข็งแกร่งทั้งงดงามกว่าตอนที่เป็นจอมมารคาสลีม และแล้ว Undead Elf ทั้ง 9 ก็ถือกำเนิด พอคาการิตื่นขึ้น ก็พบว่าเฟดเวย์พาเวลซาร์กลับมาแล้ว มิคาเอลมีแผนจะเอา Dragon Factor เวลซาร์มา แต่เลือกอาร์มาเกดดอนก่อน แล้วหลังจากนั้นเซราฟิม7ตนก็ถูกอัญเชิญมา คนที่ถูกเลือกให้เซราฟิมมาจุติยังร่างได้แก่ คาการิ เทีย ฟุตแมน เวกา ออกา เอเรีย เอลิส ไมฟูรุกิ เซราฟิมที่อัญเชิญมามีอัตราไม่มาก ทุกคนยังมีอัตราเดิมอยู่ แต่เพิ่มเติมคือพลังของเซราฟิม ในห้องประชุม เทวทูตปีกสีขาวอยู่เต็มห้อง ยังไม่มีร่าง แต่รอเวลาเตรียมจะบุกโลก เพราะไม่มีเจตจำนงเลยได้แต่ยืนนิ่งไม่ขยับ แต่ทำให้บรรยากาศในหอประชุมดูศักดิ์สิทธิ์ มิคาเอลใกล้จะตื่นแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ปรากฏตัว คาการิมองทุกคนในหอประชุม แล้วคิดว่าเหล่าจอมมารจะเอาชนะได้หรือเปล่า แล้วคาการิก็พูดว่าแปลกใจที่ดีโน่ทำงานให้เฟดเวย์ซึ่งเป็นเพราะเวลดานาว่าหายไป ดีโน่เลยไม่ต้องรายงานภารกิจ และมีความสุขกับการเป็นจอมมารไปเรื่อยๆ กาเซียบอกว่าเฟดเวย์มีตังเยอะ ดีโน่เลย say no ไม่ได้ ปิโก้ก็บอกว่าดีโน่กลับไปหาริมูรุไม่ได้แล้ว เลยต้องมาทำงานให้มิคาเอล ดีโน่ก็เลยพยักหน้า แล้วคาการิโกหกว่ามีความแค้นกับริมูรุที่ฆ่าเคแมน เลยอยากจะแก้แค้น แต่จริงๆแล้วไม่ได้แค้นเลยริมูรุเลย เพื่อที่ตัวเองจะได้เคลื่อนไหวได้ เลยบอกไปแบบนั้น จริงๆแล้วคนที่ต้องแก้แค้นคือคอนโดที่ควบคุมเคลแมนต่างหาก แล้วก็มิคาเอล คนที่ควบคุมคอนโดเอาไว้อีกที ดีโน่ก็บอกว่าแค่ลูกน้องของจอมมารริมูรุก็เป็นปัญหาแล้ว โดยเฉพาะคนที่ชื่อเซกิออน ยอมรับว่าเซกิออนไม่ได้แค่แข็งแกร่ง แต่เห็นว่าแกร่งสุดในบรรดา10หัวกะทิ แล้วก็แข็งแกร่งกว่าตัวเองด้วยซ้ำแต่เวก้ามั่นใจในพลังของตัวเอง โอว่าไม่กลัวจะฆ่าให้ดู ดีโน่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ดีใจด้วยซ้ำที่เวก้าโง่ แล้วก็บอกว่าถ้าเจอมนุษย์มันแมลงที่ในเขาวงกตให้ระวังไว้ ที่มีรูปร่างเหมือนด้วงคือเซกิออน และที่เหมือนผึ้งคืออาปิโตะก็อันตรายมากด้วย เซรานุสกัดริมฝีปากกับคำพูดของดีโน่ก่อนจะเอ่ยถาม รูปร่างเหมือนด้วงกับผึ้งเหรอ บอกมาให้มากกว่านี้หน่อย แล้วดีโน่ก็ตอบว่าได้ยินมาว่าริมรูช่วยชีวิตทั้งสองเอาไว้ ตั้งแต่ก่อนจะเป็นจอมมารเซรานุสเงียบไปไม่ได้ยินแบบนั้น เรื่องของดีโน่จบแล้ว แต่บรรยากาศอึดอัดกลับเข้ามาแทนที่ดีโน่คิดว่าเซรานุสกำลังข่มขู่ตัวเองอยู่ แต่ก็ไม่อยากคุยด้วย ก็เลยเปลี่ยนเรื่องคุย บอกว่าในเขาวงกตอันตรายมาก มีแต่คนแกร่งๆแบบเซกิออนเต็มไปหมด ยังไงก็ระวังด้วย จากนั้นการสนทนาก็สิ้นสุดลง หลังจากนั้นทุกคนก็จมดิ่งในความคิดของตัวเอง คาการิแข็งแกร่งกว่าตอนที่เป็นจอมมารมาก ได้รับ Ultimate Enchant เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็ถูกควบคุมเอาไว้ เลยกลัวว่าถ้ามิคาเอลรู้ว่าจริงๆตัวเองไม่ได้ภักดีด้วยก็อาจจะตายได้ แต่ก็ตื่นเต้นยินดีตัวเองแข็งแกร่งขึ้น โดยไม่รู้ว่าเริ่มถูกควบคุมเอาไว้แล้ว เวก้าไม่ได้คิดอะไร แค่รอคำสั่งที่จะให้อาละวาดเท่านั้น ดีโนเองก็อดคิดไม่ได้ว่าทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง นานมาแล้ว ได้รับคำสั่งจากเวลดานาวาให้มายังโลก ตอนแรกดีโนเองก็มีอัตราไม่มาก แต่พอมาถึงจุดหนึ่งก็เริ่มคิดได้ด้วยตัวเอง พอถามปิโก้กับกราเซีย ทั้งสองคนเองก็เหมือนกัน หลังจากนั้นทั้งสามก็วิวัฒนาการกลายเป็นฟอร์เรน เทวดาตกสวรรค์ ดีโน่คิดถึงริมุรุขึ้นมา ริมุรุคนนั้นมองแล้วดูแตกต่างจากเวลดานาวาแต่ก็รู้สึกคล้ายกันมาก เริ่มไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองต้องทรยศริมุรุ แล้วจะจับตัวลามิลิสมา มาคิดดูแล้ว ตัวเองก็ครอบครอง ultimate skill Heavenly King Astarte ซึ่งแปลว่าจะหักหลังมิคาเอลกับเฟดเวย์ไม่ได้ แต่โชคดีที่ริมุรุเชื่อใจตัวเอง แล้วก็สังเกตเห็นรอยผีเสื้อ สีน้ำเงินที่แขนขวา เป็นรอยที่เซกิออนฝากเอาไว้ และริมูรุก็ติดต่อมาผ่านทางนี้ ก็อดคิดไม่ได้ว่าริมูรุฉลาดเจ้าเล่ห์มาก แต่ถึงยังไงก็ดีใจมาก ตอนที่ริมูรุบอกว่า แล้วเจอกันนะ ตอนนี้เลยอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากใจ ดีโนไม่ได้ต้องการทรยศต่อผู้สร้างอย่างเวดานาวาถ้าเป้าหมายของมิคาเอลกับเฟดเวย์คือคืนชีพเวดานาวาดีโนก็คิดว่าควรจะร่วมมือด้วย แต่ถ้าทำให้ทุกคนคิดว่าตัวเองอ่อนแอ ไร้ประโยชน์ก็จะไม่มีใครใช้ให้ทำอะไร อยู่นิ่งๆขี้เกียจแบบนี้ไปนี่แหละ เพราะงั้นดีโน่เลยอารมณ์สดชื่นขึ้นมา รอเจอเฟดเวย์กับคนอื่นๆ ด้วยสีหน้าแจ่มใส ซาลาริโอมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากที่ได้รับร่างเนื้อมา และยังครอบครอง ultimate skill Judgment King อิสลาเฟลพอมี skill นี้เลยต้านทานมิคาเอลไม่ได้ และถ้าทิ้งไปก็จะถูกสงสัยแน่นอน ซาลาริโอไม่เหมือนเฟดเวย์เขาไม่เชื่อใจมิคาเอลที่เป็น skill ได้แต่ครุ่นคิดว่าจะรับมือกับมิคาเอลยังไง โอเบร่าเองก็เหมือนกัน เหมือนกับซาลาริโอ โอเบร่ามี ultimate skill โซวชั่นคิงอาสลาเอล มีพลังมหาศาลแต่ไร้ประโยชน์ เพราะจะขัดขืนมิคาเอลไม่ได้ แต่ก็คิดมาตรการรับมือไว้แล้ว ถ้าเกิดความขัดแย้งในใจเมื่อไหร่ ก็จะทำลาย ultimate skill นี่ทิ้งทันที และจะเชื่อใจมิลิมเท่านั้น ในที่สุดประตูก็เปิดออก คนที่เดินออกมาคือมิคาเอล เฟดเวย์และเวลซาหลังจากนั้นทั้ง 3 ก็นั่งประจำที่ งั้นก็เริ่มเลย แล้วการประชุมวางแผนก็เริ่มต้นขึ้น ไม่เปิดแผนที่ 3 มิติ หลังจากได้รับคำสั่ง เป็นพลังที่ได้มาจากมิคาเอล ที่รวมกับ skill เดิมที่ตัวเองมี แค่คิดว่าจะไปที่ไหน แผนที่ก็จะปรากฏขึ้นได้ทันที และยังใช้การเคลื่อนย้ายไปยังที่นั้นๆได้ด้วย มิคาเอลถามทุกคนว่าจะบุกไปที่ไหนดี ดีโน่เลยบอกว่าให้เขาวงกตเป็นที่สุดท้าย เวลซาร์ก็บอกว่าทวีปน้ำแข็งไม่เหลืออะไรแล้ว ไมค์ก็เลยลบแผนที่ทวีปน้ำแข็งออกไป ซาลาริโอก็ถามขึ้นมาว่ามิคาเอลควบคุม skill สายทูตสวรรค์ได้อย่างสมบูรณ์ เพราะอย่างนั้นจะรู้ไหมว่าคนที่ครอบครองอยู่ที่ไหน เป็นคำถามสำคัญสำหรับตัวเอง รวมถึงโอเบร่าด้วย และมิคาเอลก็บอกว่าเมื่อก่อนสัมผัสไม่ได้ แต่ตอนนี้ทำได้แล้ว รู้ว่าใครครอบครองอะไรอยู่บ้าง ซึ่งกลายเป็นว่ามิคาเอลรู้ ultimate skill ของซาลาริโอกับโอเบร่าแล้วด้วย และมิคาเอลก็พูดต่อ รากูเอลของเวลกินฟื้นฟูแล้ว แต่ตอนนี้มันไปอยู่กับใครสักคนหนึ่ง ทุกคนเลยเงียบไปไม่พูดอะไร กาเบรีเอล ยังอยู่กับเวลซาร์เหมือนเดิม แน่นอนว่าเวลซาร์ถูกควบคุมอยู่ Ultimate Dominion เหลือ 4 skill ที่ยังไม่รู้ว่าใครครอบครองอยู่ แล้ว 3 ใน 4 เป็นปัญหามาก ตอนนี้มิคาเอลได้พลังจากเวลกิน และเอา Dragon Factor ของเวลซาร์มาแล้ว พลังเลยเพิ่มขึ้นมาก เลยค้นหาคนที่เป็นเจ้าของ Ultimate Skill สายเทวทูต และตอนนี้เจอเมตาตอนแล้ว แต่ซาริเอลไม่ยอมตอบสนอง อาจจะเป็นเพราะอยู่ในเขาวงกตส่วนอีก 2 อูเรเอลกับราฟาเอลยังหาไม่เจอ หลังจากนั้นทุกคนก็วางแผนกันต่อไป เวโดล่าอยู่ในเขาวงกตอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยไปจัดการทีหลัง จะได้ยกระดับขุมกำลังเพิ่มขึ้น พอรู้ว่าเมตาตอนอยู่ที่เอลโดราโด ทุกคนก็เตรียมตัวจะไปที่นั่นกัน ยูกิยังถูกควบคุมอยู่ แต่ความสามารถทางการวางแผนยังอยู่ครบถ้วน ก็ถามว่าควรจะให้ใครไปที่นั่นดี ไม่มีการประกาศเตือน นี่คือสงครามการคืนชีพของเวลดานาวาค่า EP ของมิคาเอลตอนนี้เกือบ 90 ล้าน ค่า EP ของยูกิเกือบ 2 ล้าน ค่า EP ของเวโดล่าอยู่ที่ 88 ล้าน เลยเป็นเรื่องยากที่จับกลุ่มเวโดล่าได้ เพราะอย่างนั้นเลยตั้งใจว่าจะรวมพลังของตัวเองก่อนจะบุกเขาวงกตแล้วทุกคนก็ตัดสินใจว่าใครจะบุกไปบ้าง ดีโน่ขออยู่เฝ้าที่ปราสาทไม่ไปไหนซิลานุสกับพรรคพวกจะเตรียมตัวทำสงครามที่โลกซาเลโอกับดาลิสและไนท์จะไป โอเบร่ายังมีหน้าที่สำคัญที่ต่างโลก เลยจะไปที่นั่นก่อน แล้วให้โอมาล่วงหน้าไปกับคนอื่นก่อน หลังจากนั้นก็จะตามไปสมทบที่หลัง และใหม่ก็ใช้เคลื่อนย้ายพาทุกคนไปในทันที หลังจากตัดสินกันแล้ว ปฏิบัติการบุกสายฟ้าแลบก็เริ่มต้นขึ้น ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 3 เอาละครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงประวัติตัวละครหรือเล่าเรื่องต่างๆเนี่ย ทุกคนจะได้กดเข้ามาดูทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ